แอปเปิล
มันจะมี Apple กับโยมด
บ้าน AP อันนี้คือชื่อของ เจ้าของเขาเรียกว่าอะไรเท้า
เท้าจะเรียกตัวเองว่าเท้า
เท้าอันนี้
มันจะฟิก
แต่ก็เริ่มต้นที่เนี่ยนะฮะเริ่มต้นที่
ค่ะใช่ค่ะ
และสูงสุดนี่คือเขาเสนอมายังไงครับ
400ป่ะ
คือมันจะมีต้น100,000เนี้ยใช่ไหมคะ10 มือ
สูงสุด
เขาก็จะเฉลี่ยมือละหมื่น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 แล้วก็ได้ผลตอบแทนอีก ไออันนี้เอาอันนี้คือตัวอย่างใช่ไหมคะที่นี่ค่ะประมาณนี้ ก็8,200อย่างเงี้ย
ต่อละกี่อันนี้
ต่อมือค่ะ
รอบ
อันนี้
รอบเท่าไหร่กี่วัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สี่คนนะอันนี้1 วันค่ะ
อ๋อวันหนึ่งก็ได้200เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันแล้วแต่ต้นของเราว่าเราจะโอนสมมติถ้า
เห็นไหมว่าอยู่ดีๆล้มไปติดต่อได้ไหมหรือว่ายังไงตอนนี้
ตอนนี้ก็คือ2 เดือนที่ผ่านมาเขาก็โอนให้เป็นแบบ ทยอยให้เดือนละพันพันพันกว่าบาทเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ให้แล้วเดือนนี้เขาบอกว่า มือต้นไม่จ่ายเขาประมาณเนี้ย
สมมติของคนอื่นคนนี้มี ไม่มี ถ้าคนที่ไม่มีข้อความชักชวนพวกนี้ให้โทรหากองกลางนะจะมีเอกสาร กองกลางวางไว้ก่อนครับ ผู้ชายสายรวยคนเรียนกลุ่ม
เขาโอนให้เรา153 บาท เบียร์2 ขวดยังไม่ได้เลย
วงไม่น่าเล่นแชร์เนี่ยน่าไปทำอย่างอื่น
เอาไปแล้วเปิ้ลแอปเปิ้ลบ้านแอปเปิ้ล
ครับ
ไม่อปอครับแอปเปิลครับ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
นี่บ้านอยู่
ก็คือเชิญชวนเป็นคือแชร์ก็คือปกติทั่วไปแหละพฤติกรรม
ครับ ของเราอ่ะเรื่องการชักชวนทุกคนอ่ะส่วนมากจะแล้วเราไปเข้าเล่น เนาะดูให้ดีไม่ใช่ว่าเราเข้าไปนะครับของเราก็เหมือนกัน นะครับ
เกี่ยวซาลาเปาเพิ่มนะครับใช่ครับ
ส่งไปคลองใหญ่ได้ไหม ไม่ถึงว่าผมพยายามรวมนะมีผู้เสียหายชุดหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวรายละเอียดที่อยู่บ้านไปเนาะ ที่อยู่ที่ไหน ขอเบอร์โทรครับ
082ค่ะ
082
556
556
0313
03
เป็นเพื่อนกันนะคะก็คือก็ชวนไปลง แชร์วงออมเนี่ยค่ะ ประมาณนั้นมันแล้วแต่
มันมี rate ของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ คือตรงนี้ครับมันใช้แอปพลิเคชัน Apple กับโยโมทนะครับ มีผ่านทาง Apple
เฟซบุ๊กค่ะ
มีของโยโมทไหม
ครับแล้วเราเดือดร้อนยังไงครับ
อ๋อก็ จะโดนนะคะคือแบบชักชวนให้ไปลงวงแชร์เนาะวงแชร์กับวงออมเนี่ยค่ะเขาก็จะมีค่าตอบแทนมาให้เราประมาณแบบ ลง5,000นะ อีก1วันคืนก็จะได้5,150 บาทประมาณเนี้ยค่ะถ้าวงแชร์คือเขาก็จะแบบ มันจะเป็นแชร์ลูกโซ่เนาะก็คือแบบมือต้นมือท้ายมือท้ายก็จะได้ดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
สองปี
ประมาณนี้
เขา ชักชวนเราร่วมลงทุนแบบนี้มานานหรือยังครับแล้วที่ผ่านมามันเคยมีปัญหาแบบนี้ไหม
เพราะว่าคือตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้วอะค่ะ กลางปีที่แล้วประมาณเนี้ยค่ะ
เรามีเงิน
ตอนแรกก็ไม่มีปัญหา
ใช่มันไม่เป็นปัญหามันมีปัญหา2เดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ
มันยังไงฮะ
ค่ะอยู่ดีๆก็บอกว่าล้มบ้านมือต้นไม่จ่ายค่ะ ค่ะ
แล้วมีผู้เสียหายเยอะไหมล่ะมีลงเงินกันเยอะไหมฮะ
ผู้เสียหาย
พี่ขอถามอย่างหนึ่งแชร์มีการเคลียร์ไหม
20-30คนประมาณเนี้ยค่ะ
มันเป็นแชร์ล็อกใช่ไหม
ยอดน่าจะ 5-6 ล้านอะค่ะ
แชร์ล็อกก็คือเราลงเงินก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
ตรงนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่วงแชร์ตามกฎหมาย
ก็อยู่ใช้ชีวิตตามปกติอะค่ะทำ
มันเป็นวงเงินหมุนเวียนลักษณะ
อยู่ที่ร้านเขาเนี่ยค่ะ
มีการติดต่อทวงถามไป
ทวงแล้วแต่แบบเดือน2เดือนที่ผ่านมาเขาก็ให้เดือนละพันพันกว่าแต่เดือนเนี้ยเขาจะไม่ให้
วงเคลียร์เราไม่พูดถึง เราต้องช่วยมัน เอาวงที่เราเสียหาย
ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วผู้เสียหายแต่ละรายนี่ลงทุนไปกันเยอะไหมฮะ
วงนี้วงที่เราเสียหาย มันเป็นวงเงินหมุนเวียนล็อก
เยอะอยู่ค่ะหลายแสนอะค่ะ
ที่ล็อกมือ
บางคนก็ 3-4 แสน5
ลักษณะของ
แสนก็มี
ถ้าตำรวจถามถ้ามันไม่เกิด
ค่ะ
ทำไมเราถึงไป
50,000 ถามว่ามือคืออะไร
ตัดสินใจไปลงทุนกับคนนี้ฮะ
วงคืออะไร เราถามว่า
เพราะว่า เป็นคนรู้จักกันด้วยอะค่ะ
เนาะอันนี้เราอธิบายเพราะแต่ละคนแตกต่าง
ประมาณนั้นเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่ดูแล้ว
ก็เลยมาแจ้งความ
คนอ่ะ
ค่ะเพราะว่าคือเดือนนี้คือเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้
จะอธิบายเรื่องล็อกได้อีกสองอ่ะจะไม่รู้ อันนั้นอีกสามคนไม่เป็นไร
เขาจะต้องรอมื้อต้นมาจ่ายให้เขาเพราะว่ามื้อต้นเขาไม่จ่ายเขาก็ไม่ให้ประมาณเนี้ยค่ะ
พี่จะคุยกับอีกสองคนที่เหลือ เนาะมีอะไรลอง
จะฝากบอกอะไรถึงเขาไหมครับเนี่ยดูข่าวอยู่
อธิบายมาแล้วชวนเขา เชิญชวนมายังไง
ก็
มีไหม
อืม
ทำไมไปลง
ถ้ามีก็เอามาให้ถ้าไม่มีก็คือ
ไประบุเขาได้ยังไงคือของเราเปิดมาปุ๊บ
ตามกฎหมายเลยอะค่ะ ประมาณนี้
ฝนตกปุ๊บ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 
การยังไงความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เบื้องต้นนะครับมีผู้เสียหายมาแจ้งกับทนายนะครับเนาะว่ามีการเปิดบ้านและมีการเอาเงินไปลงกันแล้วไม่ได้คืนนะครับตอนนี้ก็คือ ผู้เสียหายทุกคนก็จะรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานนะครับผมแล้วก็ยื่นต่อพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อให้ดำเนินการว่าผิดกฎหมายตรงไหนอย่างไรนะครับผม
อืม
จะมีการแจ้งดำเนินคดีในข้อหาอะไรยังไงเลยหรือเปล่าครับ
ก็เดี๋ยวอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นคือทางผู้เสียหายได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างมาแล้วครับ
อืม
ก็ตามที่พนักงานสอบสวนพิจารณาไปว่าเป็นเข้าข่ายการกระทำความผิดอะไรหรือเปล่านะครับผม
ครับแต่เท่าที่ทนายดูพฤติการเนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายอะไรฉ้อโกงหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
คือถ้าพฤติกรรมตามที่ทางผู้เสียหายแจ้งทนายเนาะมันก็จะผิดอยู่2ลักษณะนะครับคือลักษณะยักยอกทรัพย์กับลักษณะฉ้อโกงครับ
ดูเบื้องต้นนะ อืมแล้วก็
ครับเพราะเนื่องจากเป็นเงินของผู้เสียหายนะครับที่อยู่ในความครอบครองของทางคนที่เปิดบ้านเล่นในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ไม่ได้นำเงินมาคืนเขาเบียดบังเขาไปนะครับ
ครับตอนนี้มีผู้เสียหายแจ้งมาเยอะหรือยังฮะ
ก็เบื้องต้นวันนี้นะครับเป็นรอบแรกมีประมาณ8ท่านนะครับแล้วยังมีอีกประมาณ10กว่าท่านที่จะตามมาทีหลังครับ